สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการทางออกประเทศไทยวันนี้พบกับดิฉันกุณธิดาชวนกุลเช่นเคยนะคะพบกันในวันนี้เนี่ยอย่างที่เราคุยกันในตอนที่แล้วนะคะก็จะเห็นว่าออร่าของคุณอนุทินเนี่ยแหมค่อนข้างที่จะเปล่งประกายพอสมควรเลยทีเดียวนะคะภาพที่ออกมาจากเขาใหญ่อย่างที่คุณเผด็จวิเคราะห์เนี่ยมันไม่ได้เป็นผลดีกับทางเพื่อไทยหรือว่าทางคุณสารัตน์เลยนะคะแต่มันอาจจะเป็นผลดีกับทางคุณอนุทินในขณะที่หันมาดูพรรคเพื่อไทยในยามนี้เนี่ยแม่ก็หลากหลายเรื่องราวนะคะที่ก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นกรณีของตระกูลอยู่บำรุงนะคะที่มีปัญหากันจุดเริ่มต้นเนี่ยดูเหมือนจะไปอยู่ที่คุณวันแต่เอาจริงๆแล้วก็คงจะทั้งสองพ่อลูกแหละนะคะ ถูกมองเรื่องกรณีที่ไปให้กำลังใจกับทางบิ๊กแจ๊สจนกระทั่งมีการเรียกคุณวันมาพูดคุยแล้วก็บอกว่าพี่ก็ต้องมีทางให้อิงเดินบ้างอะไรทำนองประมาณนี้ไม่งั้นแล้วอิงจะปกครองคนอื่นได้ยังไงจนคุณวันก็เลยโอเคงั้นเดี๋ยวผมลาออกนะคะแต่มันไม่ได้แค่ลาออกจากตำแหน่งในทางการเมืองลามไปถึงขั้นการลาออกจากสมาชิกพรรคเพื่อไทยนะคะและล่าสุดคุณวันก็ได้ไปอยู่กับลุงป้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะมีการเปิดตัวกันเป็นที่เรียบร้อยในขณะที่คุณพ่อก็คือร้อยตำรวจเอกเฉลิมเนี่ยด้วยความที่ตัวเองเนี่ยมีตำแหน่งสสอยู่ถ้าลาออกไปก็คือหลุดเลยทุกวันนี้ก็เลยเรียกร้องไล่ผมออกเลยเพื่อไทยต้องไล่ผมออกจากพรรคเพื่อที่จะได้ไปอยู่กับลุงป้อมได้นะคะแบบที่มีตำแหน่งสสอยู่ก็ต้องดูว่าแล้วเรื่องนี้มันจะเป็นยังไงต่อเนี่ยนะคะในขณะที่ตัวคุณเศรษฐาเองวันที่ 14 สิงหาคมนี้ศาลรัฐธรรมนูญนัดชี้ชะตาแล้วนะคะว่าจะรอดไม่รอดเดี๋ยวเรามาดูกันใครไปก่อนใครไม่รู้ละค่ะพูดคุยกันกับทางคุณเผด็จภูรีปฏิภาณหรือว่าพญาไม้นะคะสวัสดีค่ะคุณเผด็จคะ
ครับผมสวัสดีครับ
สรุปใครไปใครมาคะใครจะไปก่อนใครคะ
ใครไปกันมาหรือไปทั้งคู่
<laughs> เออค่ะ
คือคุณเฉลิมเนี่ยวันนี้ก็คือไปจากพรรคเพื่อไทย
อืม
แน่นอน
อืม
นะ คุณเฉลิมก็ผมก็ชอบกันท่านทักษิณก็ชอบกัน
อืม อืม
เราสามคนก็ มีความใกล้ชิดกัน ทั้งผมด้วยนะในอดีต
งั้นเขามีเรื่องอะไรกันเหรอคะทำไมถึงขั้น
แต่ครั้งเนี้ยเป็นครั้งเดียวที่ผมเห็นว่าโอกาสที่จะกลับมา ปรองดองกันเนี่ย น่าจะยากมาก นี่เป็นครั้งแรกนะเขาทะเลาะจริงเขา
อ๋อ ทะเลาะกันเรื่อยๆอ
ก็เบียดไปไปเบียดกันมาหลายครั้งแล้วนะฮะแต่ว่าด้วยความผูกพันก็ดีด้วยความต่างคนต่างก็มีอาวุธของตัวเองก็ดีเนี่ย
ื ม
การพึ่งพาอาศัยซึ่งกันก็เป็นความจำเป็น
อ่า
ที่ทำให้ทั้งคู่เนี่ย จะต้อง ไปมาหาสู่กัน
แปลว่าเมื่อก่อนก็คงลิ้นกับฟัน
นะ ระหว่างคุณทักษิณก็ระหว่างคุณทักษิณคุณปูอยู่ต่างประเทศมีเรื่องราวมากมายก็เป็นอย่างที่คุณ
อ๋อ
เฉลิมว่า คือเขาก็เป็นคนดูแลเรื่องคดีความต่างๆให้พอสมควรโดยเฉพาะของคุณปู นะเพราะว่าตอนคุณปูเป็นนายกเนี่ยคุณทักษิณก็คุณเฉลิมก็ได้มีบทบาทสูงมากที่สุดในยุคนั้นนะฮะ
อ๋อ อืม
ตอนนี้มันก็คือว่าบางทีท่านเฉลิมก็ มองตัวเองไว้เนี่ยในระดับหนึ่ง แต่คุณทักษิณไม่ได้มองคุณเฉลิมในระดับเดียวกันที่คุณเฉลิมมองตัวเอง
อืม
มันก็เกิดความรู้สึก คุณทักษิณต้องเล่นกว้างกว่า แต่คุณเฉลิมถือว่า ก็เป็นเพื่อนกัน เป็นคนที่อยู่กันด้วยกันมาทำไมไม่ให้อะไรต่ออะไรอันนี้ก็ว่ากันไป
อืม อืม
โดยเฉพาะในการตั้งรัฐบาลคราวนี้
อื
ซึ่งเป็นครั้งแรกที่เป็นการตั้งรัฐบาลของคุณทักษิณที่ดูแล้วมีเสถียรภาพมากที่สุด
ม
ตั้งแต่คุณทักษิณเล่นการเมืองมา
อื
ตั้งแต่เล่นการเมืองมาครั้งนี้เป็นการตั้งรัฐบาลของคุณทักษิณที่มีความอนาคต
ม อืม
มากอย่ามองอนาคตได้กว้างที่สุด ทุกวันเนี่ยเหมือนคุณทักษิณตั้งทำสยามทำรัฐนาวาของคุณทักษิณมา ก็ทำกลางความ มืดมืด
อ๋อ
มองเรียกว่าฟ้ามืด
อ๋อ
หรือไม่ก็มีหมอกหนาทึบ
อืม
เรือแล้วก็มีคลื่นลมรุนแรง
ค่ะ
แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่การตั้งรัฐนาวาของคุณทักษิณเนี่ยท้องฟ้าแจ่มใส
อา
ท้องทะเลมีคลื่นเล็กน้อยและปานกลาง
ราบเรียบ <laughs>
<laughs> ส่วนหมอกไม่มี
อ๋อ
นะ อากาศก็เย็นสบาย
แจ่มใสเลย
แต่ในความร้อนก็ดีความขุ่นมัวก็ดีหมอก มันเริ่มเกิดขึ้นจาก กัปตันเรือเอง คือคุณทักษิณ
อืม
เป็นต้นว่าปฏิญาเขาใหญ่ที่เราคุยกันก็ดี
ค่ะ
เรื่องที่คุณทักษิณคุณวันเข้าไปเยี่ยมคุณแจ๊ดก็ดี
ผิดเหรอคะ
มีวันนี้พ่อพี่ให้
อือ
ประโยคนี้อมตะมาก
อ้อ
แล้วรูปตอนที่เขานั่งผู้จัดการนครบาลรูปคุณทักษิณก็อยู่หลังโต๊ะทำงานของแจ๊ด
เออเอากันเองก็คนกันเองทั้งนั้นไหมอะ
แล้วคุณแจ๊ดกับคุณแจ๊ดนี่ก็ไปหาไปเยี่ยมเยียนคุณทักษิณไม่ว่าจะอยู่ทั้งลอนดอนหรืออยู่ทั้งดูไบก็ไปมาหาสู่ตลอด
อืม
เพราะนั้น ไม่มีใครหรอกที่จะเกลียดกับคนที่ตั้งรัฐบาลได้หรือเป็นหัวหน้าใหญ่รัฐบาล
ค่ะ
ไม่มีเพื่อนคนไหนเกลียดเพื่อนที่เป็นคนตั้งรัฐบาลได้ แต่การที่เรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นเพราะว่าหนึ่ง คุณทักษิณวันนี้ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวมีคุณอุ๊งอิงด้วย
ค่ะ
แล้วเรื่องนี้ถ้าเริ่มต้นมาเริ่มที่คุณอิงหรือเปล่าหรือเริ่มที่คุณทักษิณอันนี้สังคมไม่มีใครรับรู้
อือฮึ
ไม่รู้และทั้งสองท่านก็ไม่ออกมาบอกว่าเริ่มต้นที่ใคร
อืม
นะแต่ถ้ามันเริ่มต้นที่คุณอุ๊งอิงก็เพราะว่าหนึ่งความเป็นเด็ก ของคุณอิงเองมองภาพนี้ แบบว่า ขัดเคืองขุ่นใจ
อ๋อ
เพราะว่าการจะเล่นการเมืองเนี่ยมันต้องกลืนเลือดได้ ข่มความแค้นได้หัวเราะทั้งที่ปากหัวเราะแต่ใจร้องไห้สมองกันเครียดจัดแต่หน้าตายิ้มแย้ม คนต้องเล่นได้ระดับนั้นถึงจะขึ้นมาถึงชั้นนี้ได้
อืม
แต่คุณหญิงยังเยาว์วัยเกินไป ยังเยาว์วัยเกินไปแล้วก็ ชีวิตก็สบายมาตลอดมีความกดดันเรื่องเดียวคือเรื่องการเมืองของพ่อ
อา
เท่านั้นนอกนั้นชีวิตเป็นสุขมาตลอดเพราะนั้น
ค่ะ
ขีดความสามารถจะเป็นผู้ทางการเมืองเนี่ยมันต่ำอยู่ยังไม่มีพรรษา
อืม
นะ แต่ถ้าเรื่องนี้เกิดจากคุณทักษิณบอกอุ๊งอิงให้ทำงานนั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง
อืม
อีกเรื่องต้องวิเคราะห์อีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
นะเพราะว่าการที่คุณทักษิณเสียคุณเฉลิมไปเนี่ย
เรื่องใหญ่ไหมคะ
ถ้ามองทางการเมืองก็เรื่องเล็ก
อ๋อ
เพราะคุณเฉลิมก็หนึ่งแก่แล้วสองก็สุขภาพไม่ดีแล้วก็สอบตกลูกก็สอบตก
อืม อืม
แล้ววันนี้กรุงเทพถูกยึดโดยพรรคก้าวไกล
ค่ะ
นะฮะมันก็ดูแล้วก็เหมือนอย่างคุณเฉลิมถึงบอกว่าผมต่ำแต่ไม่ตก
อา
เอ้ยตกแต่ไม่ต่ำ
แต่ไม่ต่ำแต่ว่าคุณเฉลิมนี่ยังได้เป็นสสปาร์ตี้ลิสต์นะคะ
อันนั้นไม่มีปัญหาอันนั้นคือเก้าอี้หนึ่งใน141มันไม่ใช่ราคาที่ควรจะพูดถึง
อืม
นะการเป็นสสแต่คุณทักษิณแต่เฉลิมก็เหลืออันนี้อันเดียวที่จะเล่นการเมืองได้
ใช่ ใช่ค่ะ
เพราะนั้นเขาไม่ยอมเสีย พรรคแต่พรรคเพื่อไทยก็ไม่โง่จะไล่
แต่สงสัยอย่างหนึ่งค่ะคุณเผด็จก็ในเมื่ออย่างที่คุณเผด็จพูดถึงร้อยตำรวจเอกเฉลิมประมาณนี้เนี่ยแอนกำลังคิดว่าถ้าสมมุติ มันมีปัญหากันแบบนี้เนี่ยผมออกแล้วก็ไม่จำเป็นต้องสนใจตำแหน่งสสเพราะยังไงแอนเชื่อว่าคงมีตำแหน่งรัฐมนตรีอย่างน้อยๆก็รัฐมนตรีช่วยในพลังประชารัฐรออยู่
อันนั้นพวกว่า พวกไม่มีวุฒิทางการเมือง
อ๋อ
การเมืองเขาไม่ได้อยู่กันตรงที่คุณพูด มโนธรรมสามัญสำนึก
อ่า
จริยธรรมสูงส่งมันไม่
อ่าสปิริตทางการเมืองในเมื่อคุณไม่ต้องการเรางั้นเราออกแล้วเราก็ไปเป็นรัฐมนตรีช่วยเลยไม่เห็นจำเป็นต้องมีสสไหมคะ
มันเป็น แล้วเราจะช่วยที่ไหน
พลังประชารัฐไงคะเพราะว่าเขามีตำแหน่งเหลืออยู่ที่คุณไผ่ลิกยังไม่มีอะค่ะเพราะวันนี้คุณวันก็ไปอยู่กับพลังประชารัฐแล้ว
แล้วเขาสร้างพรรคกันมาเขายังไม่ได้เป็นแล้วคนข้างนอกเขาไปแล้วไปเป็นเลยใครก็จะให้
อ้าวดีลดีลไงดีล
พร รคไปพังประชารัฐก็พังไปเลยดิไม่ใช่พลังกลายเป็นพังประชารัฐ ไม่ใช่พลังกลายเป็นพังลอลิงหายไป อ้าว
อ้าว
มันไม่ใช่ไอ้พวกที่พูดอย่างนี้คือพูดว่าเอาสนุกเอามัน
อืม
แต่ไม่ได้เอาความรู้ไม่ได้เอาสิ่งที่มันควรจะ ไม่ได้เอาความการเมืองมาเล่นกันแบบว่ามันต้องเป็นยังไง วันนี้คุณเฉลิมเหลือไพ่ใบเดียวคือการได้เป็นคนนั่งในสภา
อืม อ๋อ
แล้วเป็นที่เดียวที่ไฟฉายสปอตไลท์จะจับจ้องเขา
อื
แล้ววันหนึ่ง
ม
ถ้าพรรคพลังประชารัฐพรรคเพื่อไทยหันบอกโหวตหมดคุณทักษิณโหวตค้านคนเดียว
คุณ Cherlem ใช่ไหมคะ
ทั้ง คุณ Cherlem ก็โหวตค้านคนเดียว
อา
มันก็ วันนี้คุณ Cherlem จะเข้ามาในจอทีวีเกือบทุกจอจากนี้ไป เหมือนที่ จตุพรวันนี้กลายเป็นคนที่ทุกจอต้องเรียกเข้าไปอ่ะเพราะอะไรเพราะอยู่ตรงข้ามทักษิณไง
อืม
ทำไมณัฐวุฒิไปไหนอ่ะ ณัฐวุฒิก็พูดได้เท่ากับจตุพรแต่
อืม
เท่ากับจตุพรทุกอย่างแต่ทำไมหายไปจากจอ
อยู่ร้านเยี่ยมใต้
เพราะอยู่ฝั่งเดียวกับเพราะอยู่ฝั่งเดียวกับทักษิณไง
ใช่ๆ
ทำไม Cherlem หายไปตลอด เพราะอะไร Cherlem อยู่ฝั่งเดียวกับทักษิณมา แต่วันนี้ใครที่อยู่บนจอทั้งหมดเนี่ยทำไมเศรษฐาธิวารีถึงขึ้นจอทุกวันอ่ะก็อยู่ตรงข้ามเพราะไม่ได้อยู่กับทักษิณแล้วอ่ะ
อืม
วันนี้บนหน้าจอทั้งหมดคือคนที่อยู่ตรงข้ามทักษิณ90%อาจจะ99ด้วย
<chuckles>
นะถ้ารวมทั้งคุณอนุทินถ้ารวมทั้งสนธิและ สิทธิชัยหยุ่นเข้าไปด้วย
อา
อาจจะ99%เลย
อืม
นะ เหลือไว้ 1% ตรงไหนก็ไม่รู้อาจจะเป็นที่ผมเองมั้งที่อาจจะเหลืออยู่1นะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะรู้ว่า คนที่กำลังยำพรรคเพื่อไทย ยำคุณทักษิณและครอบครัวอยู่คือคนของคุณทักษิณครึ่งหนึ่ง ในอดีต และเป็นคนตัวเต็งด้วยคือตัวเหล็กหลักด้วย
อืม
นะ
อืม
นี่ยังดีนะหมอชลน่านยังไปบวชพระอยู่นะ
อาค่ะ <chuckles>
ก็ไม่ได้แปลว่า
ก็
ก็ไม่คิดหาทางไปนะ
อ๋อ
เพราะว่าในพรรคการเมืองซึ่งคุณ ลูกสาวดูแลอยู่เนี่ย คนที่แก่กว่าหรือคนที่เก่ากว่าหรือคนที่รุ่นโบราณทั้งหลายแหละ เขาไม่มีความสุขในการอยู่ที่นั่นแล้ว
โอ
แล้ว
้
ก็ถูกปฏิเสธจากอำนาจใหม่ในพรรคเพื่อไทยเหมือนกัน
อ๋อที่เขามีเพื่อไทยอะคาเดมี่นี่ใช่ไหมคะ
วันนี้เพื่อไทยมีอำนาจใหม่ที่เกิดจากลูกสาวของคุณทักษิณ
อาอ้อๆๆ
คุณทักษิณไปดูแลรัฐบาล หน้าตาของโครงสร้างฝ่ายรัฐบาล ขณะที่ลูกสาวกำลังดูแลความอนาคตหรือความเป็นอยู่ของพรรคเพื่อไทยในวันนี้
อืม รวบรวมคนรุ่นใหม่ อืม
เพราะนั้นเนี่ยคนรุ่นเก่าก็มองไม่เห็นอนาคตหรือชะตากรรมของตัวเองว่าจะอยู่ยังไงจะเป็นยังไงวันนี้ถ้าเผื่อจะมีการแต่งตั้งครม.มันจะเป็นพวกเขาไหม ก็จะมีพวกที่อยู่ในห้องเย็นเท่านั้นเองที่ตอนนี้ที่ยังได้รับการ เกื้อหนุนอยู่
อืม
ส่วนคนข้างนอกเนี่ย คนที่อยู่ต่ำไปในกลายเป็นคนที่มองไม่เห็นแล้ว
อืม
ไม่มีอะไรแล้วเพราะนั้น เรื่องของคุณเฉลิม จะพัฒนาไปต่อไปยังไงเนี่ยก็ต้องดูว่า ดูการเล่นแต่วันนี้ที่พูดได้อย่างหนึ่งว่าคุณเฉลิมจะมีบทบาทสปอตไลท์สองหน้าจะมีคนถามปัญหาทุกปัญหาคุณเฉลิมมากขึ้นจากการที่เป็นคนที่ไม่มีเงียบฉี่มาตลอด
อืม
นะ มันก็เป็นแล้วก็ วันเองเขาก็มี วันเองเขาจะมี คนติดตามเขาในคลิปเขามากขึ้น จากการ อยู่ตรงข้ามกับพรรคเพื่อไทยและ ครอบครัวชินวัตร
แต่หมากเกมนี้เนี่ยแม้ว่าคุณเฉลิมอยากจะให้ขับออกสักเพียงไหนแต่เพื่อไทยก็คงเล่นเกมดองใช่ไหมคะ
เขาพูดชัดเจนไปแล้วอุ๋งอิงก็พูด ว่าไม่มีนโยบายในเรื่องนี้แต่คุณเฉลิมต้องทำให้เองขับไปให้ได้รสชาติอยู่ตรงนี้ รสชาติอยู่ตรงนี้ เอาไม่นะแล้วทนกูให้ได้นะ
เออ
ทนกูให้ได้
เออเออเออ
รสชาติอยู่ตรงนี้
โอ้
ที่จะขึ้นจอตลอดคนจะเรียกคุณทักษิณมาถามทุกเรื่อง
โอ
แล้วคุณทักษิณก็จะไปคุณเฉลิมจะรู้ลึกในทุกเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวชินวัตร
้
และเรื่องราวหลายๆเรื่องที่คนวงนอกไม่รู้เพราะเขาอยู่กันมานาน
อืม อืม
เขาหารือกันเรื่องลี้ลับมาสารพัดเรื่องเพราะนั้นวันนี้อยู่ที่
เรื่องลี้ลับ
เฉลิมจะปล่อยแค่ไหน
โอ้
จะปล่อยแค่
รสชาติอยู่ตรงนี้นะคะ
นี่คือรสชาติของเรื่องนี้เลยนี่คืออายิโมโนโมโตะเลย
อา
ผงชูรสของการเมืองรุ่นใหม่เอามาเนี่ย
<laughs> โอ้ตายตายตาย
นะ อย่าลืมนะ ครั้งหนึ่ง คุณสุดารัตน์กับคุณเฉลิม
เออ
เป็นไม้เบื่อคุณทักษิณกับคุณอ้อเป็นคนรอมชอมนะ
เออ
อ้อนั่งสุดารัตน์ทักษิณเฉลิมนั่ง
เออ เออ
ให้รักกันให้รักกันวันนี้ทั้งสองคน
<laughs> และรวมคุณจตุพรเข้าไปด้วยอีกนะคะโอ้โห
สุพรยังไม่อยู่ในขั้นผู้นำพรรคและผู้นำมวลชนแต่เขายังไม่แต่สุดารัตน์กับทักษิณก็อยู่ตรงนั้น
อ๋อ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  อ๋อ
กับเฉลิมอยู่ตรงนั้นแล้ววันนี้ทั้งคู่เนี่ย
ค่ะ
คนที่เคย เกลียดกัน กลับมีชะตากรรมเดียวกันนี่อีกรสชาติหนึ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
เออเออเออ
ใช่ไหม จะเกิดในอนาคตเนี่ยเราก็มาดู
โอ้ โอ้โหนี่
อย่างพิธาวันนี้ พิธาเนี่ยสนิทกับครอบครัวชินวัตรมาก
อ๋อ
กับทักษิณก็มาก
อ๋ออ๋อ
กับโอ๊คก็มาก
อ๋อ
แต่พอต้องตามคุณหญิงสุดารัตน์มาก็กลายเป็นว่าต้องปลีกตัวออกมาจากเพื่อไทยจากครอบครัวชินวัตร วันนี้พอพิธาออกมาในจอปั๊บ ถ้าพูดบวก หวบ ถ้าพูดบวกกับเพื่อไทยชินวัตร ขณะ คนดูมันจะลดวูบ แต่ถ้าพูดแบบพิธาพูดแบบ daddy ปุ่น
ค่ะ
มา คนตามไล่กันมามหาศาลเลย ไอ้ตัวเลขเหล่านี้ มันบอกความรู้สึก ของคนเสพข่าวเสพเรื่องราว แล้วคนที่เสพข่าวเสพเรื่องราวเนี่ยจะเป็นคนที่สนใจการเมืองและความเป็นไปทางการเมือง
อืม
คนเหล่านี้เป็นพลังขับเคลื่อนทางการเมือง ซึ่งในอาจจะอยู่ในภาวะปกติ ขุ่นเคืองเล็กน้อยหรือพายุใหญ่ มันเหมือนน้ำ นิ่ง เคลื่อนไหวหรือเป็นคลื่นยักษ์ ตรงนี้คือสิ่งที่ การเมืองทุกส่วนในประเทศนี้ต้องมองลงไป เพราะนั้นสิ่งที่เล่นกันอยู่ในรัฐสภามันยังไม่ใช่ประเทศไทย
อืม
อำนาจที่อยู่เหนือสภาก็ยังมีอยู่ อำนาจเหนือการเมืองก็ยังมีอยู่เพราะเมืองไทยเมื่อบ้านเราไม่ได้ประกอบด้วยสถาบันรัฐสภา เรามีพ่อค้าใหญ่ ที่ต้องยึดโยงกับรายได้เป็นแสนแสนล้านทำมาหากินกับคนทั้งประเทศ เรามีกองทัพ เรามีพระสงฆ์ เรามีเด็กมหาวิทยาลัย เรามีสื่อมวลชนที่มากมายที่สุดในโลก แล้วก็พร้อมจะสนุกกับทุกเรื่องราว เหมือนปลาหมอคางดำ เหมือนพิรันย่าที่พร้อมจะกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะฉะนั้นการเมืองบ้านเรามันเป็นการเมืองที่สนุกที่สุด
อืม
ในโลกการเมืองหนึ่ง
จากที่ฟังคุณเผด็จเนี่ยดูแล้วคุณเฉลิมก็คงจะอยู่ต่อไปตราบจนกว่าเพื่อไทยจะขับอะนะคะ
โอ้ยวันนี้คุณเฉลิมหน้าตาเมื่อวานนี้มีความสุขมาก เพราะจากการที่อยู่นอกจอไร้แสงสินมาเนี่ยมาไร้แสงมาเนี่ยวันนี้คนเข้าไปตรงบรรยากาศมันคือครับผมดูหน้าตาเพื่อนผมออกมัน
อ๋อ
มีความรู้สึกมันว่ะ
อ๋อ เออเออเออค่ะ
มันเป็นชีวิตชีวาจากคราวที่เขาป่วยบ้าง นะฮะแล้วก็ ต้องดูแลตัวเองเมื่อวานนี้เราเห็นในทีวีเราเห็นว่าเฮ้ยนี่เฉลิมคนเดิมเลยถึงจะ
อืม
ประสิทธิภาพในการเป็นเฉลิมจะลดลงด้วยวัยกับด้วยสุขภาพ แต่ ความมุ่งมั่นแบบเก่ามาแล้ว
อ่า
ตอนนี้เราก็ไปดูว่าจะเป็นยังไงต่อผมก็ไม่ทราบนะ
อืม แต่คุณเศรษฐาล่ะคะ จะได้อยู่ เหมือนคุณเฉลิมไหมคะหรือจะยังไงดีคะ14สิงหาคมนี้อะค่ะ
อันนี้มันเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญนะฮะ ที่เขาจะชี้ว่าจะอยู่หรือไป แต่วันนี้ผมว่าพรรคเพื่อไทยเตรียมหมดทั้งสองสภาพแล้ว
อื
ถ้าอยู่จะให้อยู่นานแค่ไหน
ม อ๋อ
ถ้าไปก็โอเคเดี๋ยวได้เลย
อ๋อ
นะได้เลยเพราะว่า10 กว่าเดือนเนี่ยคุณเศรษฐาไม่ได้ทำให้คะแนนของพรรคเพื่อไทยขึ้นมาเลย
อ
ดิ่งลงไปือยู่
ม
แล้วขณะเดียวก็พาอุ๋งอิงลงไปด้วย
อืม อ๋อ
ใช่ไหมคุณทักษิณไม่ต้องพูดถึงเพราะคุณทักษิณก็เป็นเอกเทศอยู่แล้วเขามีปัญหาส่วนตัวมีเรื่องข้าศึกส่วนตัวเต็มไปหมด
อืม
นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตของท่านที่มีศัตรูมหาศาล
อืม
มากกว่าตอนที่ยังอยู่เก่าอีกเพราะเมื่อก่อนเขายังมีฝั่งหนึ่ง คือฝั่ง ก้าวหน้า
ค่ะ
แต่นี้คุณทักษิณไม่มีทั้งอนุรักษ์ไม่มีทั้งก้าวหน้าส่วนหายไปก้าวหน้าหายไปครึ่งอนุรักษ์ก็ยังยืนครบหมดที่เป็นที่ไม่ชอบเขา วันนี้คุณทักษิณมีฐานะอันหนึ่งอยู่แล้ว ซึ่งต้องแก้ปัญหาให้ตัวเอง ขณะเดียวกันพรรคเพื่อไทยก็ไม่มีอะไรโดดเด่นขึ้นมาเพราะติดปัญหาเรื่องค่าไฟ ติดปัญหาเรื่อง เคยสัญญามากมาย มีปัญหาเรื่องไปขัดใจคน 14.4 ล้านคนที่เขาอยากให้ไปแต่งงานกับพรรคเพื่อไทยและอีก 10ล้านคนที่เป็นฝ่ายเจ้าสาว
พรรคก้าวไกล
ไอ้ 14.4 ล้านคนเป็นเจ้าบ่าว อีก10 ล้านคนเป็นเจ้าสาวสองคนนี้เขาอยากจะวิวากันในระหว่าง10 ล้านกว่ากับไอ้14 ล้านเขาอยากให้เกิดการสมสู่กันระหว่างพรรคเพื่อไทยแต่ด้วยเหตุผลทางประเพณี มันก็เลยไม่เกิดเรื่องนี้ขึ้นมาใช่ไหมมันถึงก็มีเรื่องมีพ่อแม่กีดกัน ก็เลยอยู่ก็ไม่ได้ก็เลยจบไปคนนี้มันก็คาราคาซัง เนี่ย ตอนนี้คุณเศรษฐามาขึ้นมาเขาเนี่ย มันเป็นส่วนเกินของการเมือง
โอ้โห ทำไมถึงพูดแบบนั้นล่ะคะ
ก็หนึ่งเขาไม่ได้เคยสร้างพรรคอะไรมา
โอ้
ทัศนะของคุณเศรษฐาวันนี้ถ้าเทียบไปในอดีตเนี่ยก็จะไปเหมือนกับคุณอนันต์ปัญญารชุน
อืม
พลเอกเปรมติณสูลานนท์ ท่านธานินทร์ไกรวิเชียร คือเป็นนายกที่มาแบบ
ลอย
เพื่อสถานการณ์ ตอนนี้ ถ้าเราเอาตัวใกล้ที่สุดก็คือคุณ อนันต์ปัญญารชุน มีการปฏิวัติมีการตั้งรัฐบาลเสร็จ เอาคุณอนันต์เป็นหน่อย พอปฏิวัติคุณอนันต์เป็นต่อ เลือกตั้งมายกขบวนไปจะเอาอีกคนหนึ่งเป็น กลายเป็นคุณอนันต์อีกวันนี้เศรษฐากับคุณอนันต์อยู่ในสภาพที่คล้ายคลึงกันมาก
ๆอืม
เป็นคนที่พร้อมเป็นนายกโดยที่ไม่มีต้นทุนอะไรเลย
อืม
ถ้าวันนี้ถ้าเกิดมีการยึดอำนาจปูปั๊มปูนมาหาตัวไม่ได้เพื่อจะไม่ให้มันว่าก็ ขอเชิญคุณ
เศรษฐา
เศรษฐากลับมาอีกครั้งหนึ่งในนามของ
อืม
ผู้ รักษา
ความสงบเรียบร้อย
ความกินดีอยู่ดีของประเทศชาติไม่ความสงบเรียบร้อยมันใช้หมดแล้วความมั่นคงเนี่ยต่อไปที่ว่า เป็นการปฏิรูปเพื่อความกินดีอยู่ดีของประชาชนก็ไปตั้งชื่อย่อเองแล้วกันนะก็ขอเชิญคุณเศรษฐามา ฮะตอนนี้ถ้ารูปแบบคุณเศรษฐาไปคล้ายคุณ อนันต์ปัญญาชุน คนในพรรคเพื่อไทยหรือคนที่ตใหญ่ยิ่งในพรรคเพื่อไทยก็จะมองว่า สร้างคนผิดหรือเปล่า แล้วสิ่งที่คุณเศรษฐาทำก็ทำแบบเดียวที่คุณอนันต์ทำ คือป๊อปปูล่าส่วนตัวบินไปเจอคนในโลกสังคมทั่วๆไป หรือพูดง่ายๆก็ออกไปทำสังคมหมดแต่งานบ้านไม่ทำ ไม่กวาดบ้านเลยวันๆนึงเธอก็ออกไปเที่ยวเตะเฮฮา
เออเออ
ไปสังจันสังสาไปพูดคุยอะไรไปอะไร
ออกแต่งานสังคม
แต่พอมาที่บ้านไม่มีการกวาดบ้านไม่มีความสะอาด
อ่า
กางเกงในก็เลอะเทอะวางไปไม่เป็นทิศเป็นทางหมดนะขี้ฝุ่นก็เต็ม
อ่า อ่า
หมอนก็ตกอยู่ข้างเตียง
อ่า
ผ้าห่มก็รุ่ยอยู่ปลายเตียง มันก็เป็นรูปแบบ พูดให้เห็นภาพ
เห็นภาพมากค่ะ
ใช่ไหมเพราะนั้นเนี่ยมันถึงมีสสคนบอกเฮ้ยทำงานสักทีสิ
อื
ไปไหนอ่ะแล้วถ้าสสคนนั้นจะตะโกนมา
ม
เฮ้ยให้กับนายกรัฐมนตรีของพรรคเนี่ย มันต้องเป็นความรู้สึกมหาศาลอยู่ ต้องมีการสนับสนุนจากคนจำนวนหนึ่งนะ
อืมให้เป็นหน่วยกล้าตาย
ไม่ต่ำสุดก็บนสุดหรือทั้งบนทั้งต่ำ
อ่า
ก็ได้
เพราะคนนี้ที่ออกมาไม่เป็นปัญหาเหมือนคุณวัน
ใช่ไหม
<laughs> อ่า
เพราะว่า ก็บอกว่า จงทำดีอย่าให้เด่นจะเป็นภัย ไม่มีใครอยากเห็นเราเด่นเกิน
อ่า
นะฮะ ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะหรือว่าทำไม่ดีแต่ออกเด่น ก็เป็นภัย
อื
ทำไม่ดีแต่ออกเด่นก็เป็นภัย
ม
ไม่มีนายที่ไหนอยากเห็นเราเด่นเกิน
อืม
<laughs> ก็แปลให้เขาดีหน่อยไม่มีนายที่ไหนอยากเห็นเราเด่น คุณเศรษฐา ไม่ว่าคุณจะอยู่หรือไป ใน ต้นเดือนหน้า ผมว่า มันมีสองทางคือไปแบบไหนนั่นเอง
การอยู่หรือไป เราสามารถวิเคราะห์ได้ไหมคะว่ามันแปลว่าอะไรอะค่ะ
ตอนนี้สำหรับผมไม่วิเคราะห์ผมบอกว่าไปแบบไหน
อ๋อ
ผมไม่มีคำว่าอยู่
อ๋อ ถ้างั้นถ้าไป ใครจะมาแทนที่อะ
มันมีตัวเลขหนึ่ง ซึ่งมันอธิบายยาก แต่มันสัมผัสได้การที่คุณเสรีพิสุทธิ์ บอกว่าทั้งคุณทักษิณและ คุณหญิงขอล็อกให้ถอน เรื่องที่ไปกล่าวถึงคุณเศรษฐ
อ๋อ คุณปูค่ะคุณทักษิณกับคุณปู คุณ
ปูพูดถึงคุณปู
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์อะไปหาคุณทักษิณที่ชั้น14แล้วก็นายกปูโทรมา
ใช่ไหม แล้วก็คุณทักษิณปฏิเสธแล้วใช่ไหม
ไม่ว่าไม่จริงอะไรประมาณนี้
นะแต่จริงไม่จริงไม่รู้อันนี้อยู่ที่ผู้ใหญ่สองคน นะพันตำรวจโทกับอดีตพันตำรวจโทกับคนอดีตพลตำรวจเอกเขาจะคุยกัน ชาวบ้านเชื่อใคร
อืม
ชาวบ้านเชื่อใคร ถ้าโดย character แล้วชาวบ้านจะเชื่อคุณเสรีพิสุทธิ์มากกว่า
ใช่ใช่ค่ะ
นะ แต่คุณปูไม่ได้ปฏิเสธ
ใช่ค่ะ
ปูอาจจะอ้างพี่ไปให้คุณเสรีจนพี่เสรีหลงผิด ว่าพี่ขอให้คุย ก็ได้
อืม
ก็เลยไม่จริงก็ไม่จริงแต่ไม่ได้แปลว่าปูไม่จริงแต่ว่าถ้าคุณทักษิณบอกไม่จริงก็ได้เพราะคุณทักษิณไม่ได้ โดยตรงแต่ปัญหาอยู่ที่ว่า เมื่อปูหรือคุณทักษิณเนี่ยขอให้ถอนแล้วเขาถอนแล้ว
อืม
ทำไมโจ๊กฟ้องต่อในข้อหาเดียวกัน
อืม ใช่ ใช่ค่ะ
อันเนี้ย มันเป็น พิรุธ ที่มันไม่สามารถจะอธิบายได้แต่รู้สึกได้
อืม
ว่ามันมี เรื่องบางอย่างผิดปกติแล้วก็ something wrong ในแบบนั้นนะ
แต่บิ๊กโจ๊กเองแกก็ดูไม่สนหน้าอินหน้าพรหมไหมคะแกสนแค่ว่าต้องเอาแกกลับอะ
เขา โจ๊กไม่ใช่คนโง่ไม่ใช่คนบ้าแล้วเขาไม่ใช่คนที่ไม่มีสติปัญญา
อ๋อ
เขาไม่ได้ใช้อารมณ์ในการเล่นเรื่องนี้เลยไม่เห็นเลยว่าคน
อ๋อ
โจ๊กจะใช้อารมณ์ในเรื่องที่เล่นมาตลอดเขาเล่นด้วยลีลา วิชาการแล้ว วิเคราะห์อย่างลึกซึ้งแล้วมีทีมงานมหาศาลดูแลเขาอยู่
อ๋อ
ที่เขาไปปรึกษาหารืออยู่ เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่มีเรื่อง
อืม
emotion สำหรับโจ๊ก
อ๋อ
เพราะฉะนั้นการที่ถ้าเขา คุณเสรีพิสุทธิ์ถอนแล้วโจ๊กไปเล่นต่อในเรื่องนี้ จะดูว่า เขาโอ้โหวันนี้เป็นหัวหมูทะลวงฟันเป็นคนบ้าบิ่นบ้าดีเดือดอันนั้นคุณกำลังมอง สุรเชษฐ์หักพานผิดจากตัวเขาเอง
อืม อ๋อ เพราะฉะนั้นเท่าที่ฟังเนี่ย ดูแล้วนะคะคนที่น่าจะอยู่ได้นานกว่าเอาแบบนี้ก็แล้วกัน คือร้อยตำรวจเอกเฉลิม
เฉลิมก็เล่นเฉพาะกิจเพราะหนึ่งอายุสองสุขภาพ แล้วก็ ขณะนี้คล้ายๆ กูตก มึงจะทำให้กูต่ำอีกเหรอ
อืม
เขาถึงใช้คำว่าตกแต่ไม่ยอมต่ำก็แปลว่า
อืม
เขาจะไม่คุกเข่าให้กับเรื่องราวที่เกิดขึ้น จากเพื่อนรัก
หักเหลี่ยมโหด
เพราะว่าทั้งสองคนก็เคย
<laughs>
เป็นนายเป็นลูกน้องกันมาในระยะสั้นๆช่วงหนึ่งก็มีครั้งหนึ่งคุณเฉลิมก็เขาก็พูดเมื่อวาน ครั้งหนึ่งคุณทักษิณก็อยู่ก็เป็นอยู่กับเขา แล้ววันหนึ่งเขาก็ไปอยู่ เขาก็ไปอยู่กับคุณทักษิณ เรื่องราวของคนสองคนนี้ มันเป็นเรื่องเหมือนในหนังจีนนะ
เรื่องอะไรคะสามก๊กเหรอคะ
อะไร ไม่รู้ไม่ใช่ไอ้อะไร ต่างคนต่างใหญ่อะไร
อ๋อ โอเค เพราะฉะนั้นก็รอดูกันนะคะว่าจะจบลงอย่างไรแต่วันนี้หมดเวลานะคะต้องขอขอบพระคุณคุณเผด็จภูริปฏิภาณขอบพระคุณค่ะ
ครับผมครับ
เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ